นี่เลยครับ อยู่ตลาดดาวเรือง แม่นบ่ตลาดดาวเรือง แขวงจำปาสัก บ้านปากเซเออปากเซปากเซ ผู้สาวกินบ่อยว่าร้านนี้ กินบ่อยว่าเจ้า ครั้งแรกเหรอ อ๋อ นี่ เจ้าทำไมซื้อเยอะจะไปฝากใคร
เอาไปเฮ็ดเวียก
ไปให้ญาติโอ้ให้ญาติ นี่ครับ โอ้สองแสนสามแสนสองแสนกว่า
คนพักเขาก็เอาอยู่ เป็นพักเขาบอก เบิ่งเด้อพอดีทอดได้จะโกสิบ
ส้มผักส้มผัก
ลองชิม
เฮ้ยไม่มันติดมันเหรอ
กรอบนุ่ม
เอาเลย
หอมอร่อย
เอาเลยเอาเลยอ่ะลองลองลอง <laughs> อ่าเดี๋ยวเสียตุ้ยจะกินโชว์นะ
อืม
หมูกรอบ
กรอบหมูหันกรอบ
คล้ายๆคล้ายๆหมูเมืองตรังบ้านเราไหม
อร่อยกว่า
เมืองตรังมันจะหวานใช่ไหม
อันนี้อร่อยกว่า
อันนี้หวานไหม
ไม่หวานนุ่ม
อ๋อไม่หวานเหรอ นุ่ม
นุ่ม
อ่าเอ้ยเขาซื้อกันเยอะเลยเนี่ยแสดงว่าร้านนี้ขายดีเนี่ยร้านดังขายวันละกี่ตัวแม่ค้า
หาตัว
ห้าโตเลยโอ้ขายมื้อละห้าโตเลยเนาะ
สังเอ่อสันหาโถในเพจจะบ่มักบ่
เอ่อ YouTube YouTube ลงยูลง YouTube นี่อันนี้ขาขาน้อยมันขาหน้า
แม่นหมูน้อยขาน้อย
ขาน้อย กินทั้งขาได้เลยบ่โอ้นี่
ได้แสบย่านขาหมูแสบๆ
เอออันนี้ผักจะดองเองบ่
แม่น
โอ้นี่ครับน่ากินมาก
เอาบ่เอ่ยมาเอาจักสิ
มาเลยเลยแซ่บหลายร้านนี้แซ่บ
บ่ไปทิ้งคือสิได้แหละไปรอหาไหม
ถ้าเมืองไทยรู้จักหมูย่างเมืองตรังไหม
เออจักอยู่เขาเออเออเบิ่งอยู่ในเพจนี่
เออมันมันจะหวาน เออ
แต่ว่าเขาก็ลงอยู่
มันบ่คือกัน
โทเท่าไหร่
ถุงเท่าใดผักดองเจ้าผักดอง
อาพัด
ห้าพันโอ้อันนี้เจ้าอยู่แผงนี่บ่
ด้วย
อ๋อผู้สาวอยู่บ้านนี้สาวปักเซไม่สวยสวยจังเลยอ่ะเขากินอะไรกันนะ <laughs> สาวปักเซผู้งามเนาะนี่ครับโอ้อันนี้เจ้าคนละเจ้าหรือพี่พ่อแม่คนละเจ้ากันเนาะ
เงินเจ้าอ่ะ เงินเจ้า
ขายคือกันเนาะอยู่ร้านใกล้ๆกัน
แม่น
เนี่ยดูหัวนี่
สืบมันง่ายๆเฮ้
โอ้น่ากินมากๆ
ได้อาชีพแล้วพี่อีก
อันนี้อันนี้ชื่อร้านอย่าง
อันนี้บ่ซื้องา
ชื่อร้านนา
เออ
น้องนาชื่อร้านน้องนาหมูย่าง นี่ อันนี้หมดแล้วหมดเลยเลยใกล้สิหมดแล้วบอก
ฮะ
อันนี้ใกล้สิหมดแล้วบอกหรือมีอีก
แม่นเบิดละเบิดเลย
หมดแล้วหมดเลยนะไม่ต่อนะ อ่า หมดแล้วหมดเลย แต่ของยายยังเหลือเยอะอยู่อ่ะ นี่ครับพออยู่ใกล้ๆกัน มือมันทั้งวันนะยายเนาะ ซื้อ ห้าหมื่นกีบเท่าไหร่วะ
ห้าพันกีบสิบบาท
ห้าหมื่นห้าหมื่นอ่ะ
ห้าหมื่นห้าหมื่นบาทเหรอ
อ่า
ห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นกีบ
ห้า
หกหมื่นบาทก็
ห้าหมื่นกีบ
ห้าหมื่น
ก็ร้อยบาท
อ๋อเอาไหม
ห้าเอาหกหกหมื่นบาทหันก็ร้อยบาท
ห้าหมื่นกีบร้อยเดียว
เอาเอาห้าหมื่นกีบ
เอาบ่
เอาซื้อได้ป่ะ
ได้
อ่า ลองซิมเบิ้ง
เอาสิบดิ
โอ้
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาเมื่อกี้ให้ชิมเขายังไม่ชิมเลย
เขาให้ซิมเหรอมันชอบติดฟันผมไม่ไม่มีไม้จิ้มฟัน
เอาห้าหมื่นบ่
เออห้าหมื่น
หรือเอาร้อยบาท
อ๋อได้
ร้อยบาทเนาะ
เอาห้าหมื่นมันไม่เหมือนกันบ่
ห้าหมื่นก็ร้อยหนึ่งก็เท่ากัน
เดี๋ยวก็สิ้นตี
เอาซิมซิม
ไม่เอาไม่เอา
นี่
ชิมของป้าเรียบร้อยแล้ว
อืม อืมอร่อยหวาน ใช้ได้ใช้ได้
เดี๋ยวไปนั่งกินกับเบียร์ตัวเองใช่ไหม
อืม
อร่อยบ่
อร่อยใช้ได้ หนังกรอบดี
เอาอย่างคะ เอาอย่างนั้นนะ
ป้านี่ปุ๊บเลยอ่ะยูทูบเบอร์มาถ่ายให้อ่ะ
อืม อืม มันจะออกกรอบๆมันๆ เนื้อเนื้อดี กรอบนอกนุ่มใน
เอาสามสิบพัน
ขายมานานยังครับ
ฮะ
ขายมานานยัง
ร้านเดียวกับป้านี่เหรอ
ขายมาโดนแล้วบอก
เออขายแต่หน่อยหน
ไปล้วงกระเป๋าหลังนี่มันมันนี่กระเป๋าหลังผมเนี่ย
เออ
มันมันพอไหมห้าหมื่นห้าหมื่นอ่ะ
เหลือเฟือ
อ่า เราอุดหนุนแม่ค้าหน่อย
เผื่อ
เดี๋ยวเผื่อไปชิม
หกหมื่นร้อยบาทหกหมื่น
เอาหกหมื่นเหรอ
ร้อยหนึ่งไงเอาร้อยหนึ่งเมื่อกี้เอาร้อยหนึ่ง
อ๋อร้อยหนึ่งอ่าอ่า
เขาจะเอาร้อยหรือเอาห้าหมื่นเมื่อกี้ถามอยู่
พ่อบอกซื้อซ้ำนี้พ่อเลยบอก เอายังแม่
เนี่ยมี มีแหนมอีก
เอาเท่าไหร่แม่
นี่ครับขายดีนะขายดีนะ อืมอันนี้เครื่องในหมูเหรอ อืมมีเครื่องในด้วย อ่าเครื่องในหมู
เอาบอกเลย
มาเลยครับมาเลยครับร้านนี้ขายดีแซ่บหลายซิมแล้วซิมแล้ว
เอาค่ะ
เก้าพันก็ซื้อได้เหรอ
สาวพันก็ได้
อ๋อ สามพัน
แล้วแต่
เงินน้อยเงินมากซื้อได้หมด เขาจะแบ่งขายให้ นี่
ขายเบิดถ้าบ่ขายเอามื่อกินบ่เบิด
อ่า ห้าพันกีบ
สามสิบเจ้า ที่ห้าสิบก็ได้ ตามเลยบ่
นี่สับสับสับ หนังมันกรอบดีนะกรอบนอกนุ่มใน <coughs> อันนั้นอันนั้นห้าหมื่นบ่
แมนห้า
ห้าหมื่นกีบ
สองสองขีดครึ่งโลหนึ่งสองแสน
อ๋อ โลละสองแสน
จ้า
โลโลโลละสี่ร้อยบาท สองแสนนะครับ ก็ขีดละ ขีดละสองสองหมื่นเนาะ ขีดละสองหมื่นเหมือนเนาะ
แมน
ขีดละสองหมื่น
ขีดหนึ่งสองหมื่นแม่นแหละ
กินไปกินมาอร่อยอ่ะอันนี้เอาชิ้นไหนชิ้นนี้นี่ เออเอออันนี้ก็ได้ นี่
ที่ให้กินไม่กินก็ได้กินใจ
<laughs> ผมนึกว่ามันจะหวานมันไม่หวานอ่ะ
มันไม่หวานใหญ่ไป
ไม่เอาใหญ่
กิน
เอานี่เอาดิเอา
แซ่บ
นี่นี่อ่าอ่าอ่ะตุ้ยกิน
เอาเล็กๆ
นี่คนละชิ้นละชิ้น กรอบนอกนุ่มในไหม
กรอบเป็นหอมอร่อย
อืม
นุ่ม สุดยอด
กรอบนอกนุ่มใน
ร้านนี้ต้องมาให้ได้นะครับอยู่ที่ตลาดดาวเรืองปากเซแขวงจำปาสัก
เอาเรื่องโอเค อืม
มีขายอยู่ทุกวัน
อ่าหมดแล้วหมดเลย
ไม่เลี่ยน ไม่เลี่ยนไม่เลี่ยน
ไม่เลี่ยนนะ
หวาน
ปกติปกติต้องกินกับน้ำจิ้มไม่ใช่ปกติแล้วกินอย่างนี้เลย
ใช่ วันนี้ไม่กินน้ำจิ้มเลยกินสดๆได้เลย
เนาะ อ่า
เพราะปกติที่ไทย
แล้วคนไทยเขาชอบกินกับน้ำจิ้มไง
อ๋ออยู่นี่เขากินกับแจวอะนะ
แล้วกินกับแจ่วเนาะ
แจวอะ
กินกับแจ่วแล้วก็ไอ
แต่ยังร้านนี้
ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เพราะว่าอยู่ทางตลาดเขาจัดให้นางน้ำกัน